พระองค์ไปในทุกที่ของประเทศไทยเป็นกษัตริย์ที่ก้มลงไปหาชาวบ้านแล้วเมื่อชาวบ้านมีความเดือดร้อนอะไรเนี่ยท่านเอากลับมาคิดแล้วก็หาทางช่วยในทันที กษัตริย์พระองค์นี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลพระองค์เนี้ย ทำให้กับแผ่นดินมาเยอะมากแล้วก็ช่วยคนไทยอุ้มคนไทยเอาไว้ทุกครั้งเป็นผู้ให้โดยที่แบบว่าโดยบริสุทธิ์ใจจริงๆแล้วท่านให้โดยที่แบบท่านรู้ว่าคนไทยต้องการอยู่คนไทยยังขาดอยู่รักพระองค์มากๆนะพระองค์ทำให้เรามีความสุขพระองค์ทำให้พี่ต้อยืนอยู่ตรงนี้ได้อย่างมั่นคงและรู้สึกปลอดภัยรู้สึกดีใจที่แบบว่า เราได้อยู่ในยุคสมัยของพระองค์อ่ะเรารู้สึกว่าดีใจที่แบบว่า เมื่อครั้งที่เราลำบากพระองค์ดูแลเราพี่ต้อถึงได้บอกว่าผ่านตรงช่วงเวลาลำบากของชีวิตมาเยอะ แล้วพอตรงที่วิกฤตของประเทศเนี่ยในหลวงอยู่กับเราตลอด ถึงได้บอกว่าแบบ ถ้าเด็กที่ไม่เข้าใจไม่ได้ผ่านตรงนี้มานะจะไม่รู้เลยว่าเนี่ยแบบ คนไทยเนี่ยโชคดีขนาดไหนที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นแบบเป็นทุกอย่างของแผ่นดิน